ชื่อชัยวัฒน์ครับจงมั่นวัฒนานะครับชื่อเล่นชื่ออุ้ยนะฮะ อาชีพถ้าหลักๆก็จะมีอพาร์ตเมนต์นะครับผมก็เป็นของที่บ้านนะฮะก็จะเป็นดูแลอพาร์ตเมนต์อยู่นะครับแล้วก็ นี่แหละอาชีพหลักๆจะเป็นอพาร์ตเมนต์อย่างเดียวแล้วกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องงานเขียนก็จะเป็นงานอดิเรกที่ทำมา ผมว่าผมเขียนหนังสือมาน่าจะ เกือบ20 ปีแล้วนะ
ส่งมาตีกลับมาบอกว่ายังมีคำว่ากฎหมายที่เขียนอยู่ ลองดู
พี่หมูมาเหรอวันนี้
เขาขี้เกียจมันคนละเรื่องกัน ไม่ต้องเอ้ยไม่ชัดไปมันไม่ใช่แล้ว
ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ติดมั่งไม่ติดมั่งก็ได้ ไม่ชัดนี่แหละเรียกว่าสไตล์ จริงๆมึงเลยขี้เกียจยังไม่รู้เลยว่าโฟกัสทำงานยังไง
พี่ป๊อปบอกหมดกัญชาไปหลายมวนแล้วยังคิดไม่ออก อุ้ยดีนะเนี่ยอุ้ยขึ้นก่อนเนี่ยถ้าเป็นของพี่ขึ้นก่อนพี่ไปไม่ถูก การ 120 วันเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดย Story Hub Thailand นะครับซึ่งก็จะให้ คนที่เคยอบรมกับ Story Hub เนี่ยเขียนงานต่อเนื่องกัน 120 วัน นะฮะเขียนกันสักวันละหน้าสองหน้าซึ่งจะเป็นการทำให้เป็นปกติตามความคิดตาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามนโยบายของครูช่างอ่ะว่าเราควรจะทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วทีนี้พอมี120วันเนี่ยครูช่างก็บอกว่าเนี่ยพวกมึงเนี่ยมีเรื่องกันเนี่ย120วันเนี่ยแล้วก็มีตั้ง120คนคูณเข้าไปมีกี่เรื่องเอาเรื่องนี้มารวมเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มารวมกับเรื่องนั้นเนี่ยมีหากินไปได้ตลอดชีวิตรับรองว่าเรื่องไม่จบไม่สิ้นเขาเลยทำให้ดูว่าเนี่ยวิธีหากินกับเรื่องพวกนี้ทำยังไงเอามาทำละครเวที ซึ่งเรื่องของผมเนี่ยก็ได้คัดมาเป็นละครเวทีเรื่องแรกมา ถือเคียวไดย่าแล้วก็กุยทามไปพร้อมกัน
นะฮะ งานของชัยวัฒน์เนี่ยคือผมจะกล้าพูดได้เลยว่าแตกต่างกันเลยคนละมิติกันเลย คนละมิติกันเลยอันนี้เขียนก่อนจากเรื่องที่คิดอยู่ในหัวอะไรต่างๆนานาจาก กระทบมั่งไม่กระทบมั่งอะไรต่างๆนานา เอาของตัวเองมั่งประจานคนอื่นมั่งอะไรต่างๆนานานึกออกไหมแต่ถ้าหากว่าแม่งเป็น production มาก่อนนะ แล้วเราเขียนเป็นโพสต์นะ แล้วเขียนอันนี้เพื่อ เผยแผ่นะ post production ก็ต้องมีคนฟังนะไม่ใช่แค่บันทึกอย่างเดียวนะ post production แม่งก็ต้องมี ผมมันชัดเจนเลยนะธีมมันจะชัดขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า นึกออกว่ามันเล่นไปแล้วเพราะว่า ออสการ์ไวลด์เนี่ย ออสการ์ไวลด์เนี่ยเป็นนักเขียนรู้จักใช่ไหม
ครับ
รู้จักชื่อนี้ไหมเคยได้ยินไหม
เพิ่งเคยได้ยินเมื่อกี้ครับ
ถ้าเรียกว่าไม่เคยได้ยินก็ได้
แล้วเสือกพยักหน้ากูก็เออออยกูก็ดีใจจังเลย
นี่ไงเพิ่งเคยได้ยินเมื่อกี้
เคยครับเพิ่งเคยได้ยินครูพูดเมื่อกี้
I'm only wiser after the production และจริง ผู้กำกับหรืออะไรก็แล้วแต่เราฉลาดขึ้นหลังจากที่มันอยู่ในห้อง
ถูกต้องเลยครับถ้าอย่างนั้น
ห้อง post production ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล
ยังก็ไม่ช่วย ยังแอบไปว่าคนอื่นไม่เว้นวันมึงนี่มันยิ่งกว่าแมงดาอีกนะแต่ได้ภาพต่อ คือข้างในไม่เหมือนกันเป๊ะ
ทุกกระบวนการอันนี้พูดอย่างนี้คงเข้าใจนะ
ครับ
ผมเข้าใจครับเพราะว่า
เคลียร์ไหม
อยู่ในห้องตัดแล้วถึงจะ get ว่าไอ้เชี่ยไม่จะถ่ายไปทำไมเนี่ยแบบนี้
เออ
ไม่ต้องถ่ายมาก็ได้นี่หว่า
เออถูกต้อง
ส่งไปให้อีปิ๊กปองแม่งสะดุ้งอ่ะนี่มันว่ากูนี่หว่าส่งไปให้พี่หมูกดสะดุ้งอ่ะอ้าวเหี้ย
ว่าคุณว่า ไอ้มีคนคนหนึ่งได้แต่งงานแล้วก็เคยเอากันกับญาติแฟนมาเจอกันในงานแต่งงานใครอ่ะ
ไม่ได้ใช้
อะไรอย่างเงี้ย มึงจะเล่นมึงจะเสียเวลาพูดมันทำไมสุดท้ายก็
แล้วบางทีเราเล่าเรื่องใหม่เลยนะในห้อง
ใช่
โพสนะ
อืมใช่ครับ
ผู้กำกับคนสุดท้ายผู้กำกับคนสุดท้ายคือคนตัดต่อเลย
เราเล่าเรื่องใหม่เลย
ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้กำเนิดตัวละครเนาะเราก็จะรู้จักตัวละครเราดีที่สุด ก็ต้องรับหน้าที่เป็นคนเขียนบทละครขึ้นมานะฮะซึ่ง เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เขียนบทละครเวที ก็ แก้ ดราฟแรกมาส่งไป ไม่ถึงวันครับตรวจปุ๊บแก้เลยนะฮะ
พูดถึง blocking นิดเดียวตอนที่ท้ายสุดอะท้ายสุดผมอยากเห็นปกรณ์จากมองจากนั่งอย่างนั้นถูกไหมจากนั่งอย่างนั้น ที่พูดบอกว่าใช่ผมก็อะไรตอนท้าย เบียงมาเหมือนกันทุกคน
อย่างนี้มันก็ขโมยจังหวะแต่พอขี้เกียจก็บอกว่าฉันติด
ออกมาหน้าเบลอเลย
เออเออ
นี่หนังนักศึกษาทุกวันเนี้ย
ใช่ไหม
ยังไม่ทันรู้แก่นเลยแล้วก็แม่งก็
ถูกต้อง แม่งอามาก่อนเลยปกป้องตัวเองก่อนเลยสัตว์
ไปมั่วเลย
อธิบายให้ฟังว่านี่เป็นภาพอาร์ตครับ
ใช่
ดูไม่รู้เรื่อง
ดูไม่รู้เรื่องสักเรื่องเลยพี่
คือไอ้อย่างเงี้ยผมก็เคยเป็นนะ
ครับ
พิกกี้ไม่เคยเป็นเลย
เป็นครับ
ที่ถ่ายไม่ใช่เอ้ยนี่บทสไตล์ผมครับอะไรเนี่ย เคยอ้างครูบาอาจารย์มาก่อนไหม
มันเรียกว่าแถนะผมว่าแถ
ก็
ก็
เคยหมดแล้วเคย
ทุกวันนี้ยังอ้างไหม
เคยอยู่แล้ว
หมดแล้วเคย
ทุกวันนี้ก็ยังอ้าง
แล้วก็ มันก็จะต้องมีกระบวนการอะไรนะ pre pro ใช่ไหม
Pre-production เตรียมงาน
มันก็ต้องมี production แล้วก็มี post production ใช่ไหมไอ้ละครเวทีเนี่ยมัน จริงๆ post production ที่แท้จริงคืออะไรรู้ไหม
ลงมือทำนี้
post production ที่แท้จริงของละครเวทีคืออะไรรู้ไหม เขียนบทเนี่ย
อ๋อ
สุดท้ายเลย
เนาะ
สุดท้ายเลย
สุดท้าย
ทุกวันนี้ไม่ได้นะทุกวันนี้บทต้องมาก่อน
เล่นกันไปก่อน
ต้องมาก่อน
บทอยู่ไหนอะบท
ไม่ได้เลย
คือตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นในตัวบทนะในโดยเฉพาะช่วงที่มันเล่าคนเดียวนะ
monologue
monologue ตรงนี้มันสูญเสียบุคลิกของตัวละคร ตัวละครทุกตัวมีบุคลิกแบบไหน
อืม
จิตวิทยามันคืออะไรมันเป็นใครกันแน่จิตวิทยาคืออะไรบุคลิกแบบไหน แต่พอมันมาอยู่ต่อหน้าปกรณ์มันกลายเป็นคนเหมือนเท่ากันเลย แต่หรอกมันภาษามันเหมือนกันเข้าใจไหมมันขาดความห่ามของไอ้เฟิร์น ไอ้เฟิร์นมันขาดความดื้อ
ความเป็นกะหรี่ความ
ความไม่แคร์โลกของไอ้เฟิร์นมันขาดหายไป ความกังวลหรือว่าความขยันของเจยุหายไป ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น character เด่นของมัน ของแต่ละตัวแต่ตอนที่มันอยู่กับคนอื่นมีนะเห็นนะตอนที่มันคุยกันที่มันปะทะ dialogue ที่มันปะทะผู้คนอื่นมี
ตอนอยู่กับผัวตอนเมา
แต่ตอนพูดคนเดียวหาย
ใช่
นึกคือมันเหมือนการ์ตูนสามภาพอะอยู่ๆมันก็เปลี่ยนเลยผมก็เลย
ใช่ผมไอ้นี่ไงมันเป็นขีดจำกัดเรื่องละครเวทีถ้ามันเป็นหนังเป็นอะไรพวกนี้มันยังใส่อะไรได้เยอะกว่านี้ไงเป็นละครเวทีมันต้องขมวดเร็วนิดนึงนี่ขนาดผมเร็วแล้วผมเอา monologue มาใส่มันยังแบบดูอืดๆเลย
มันก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เป็นยังไงก็เขียนให้เป็นอย่างนั้นนะสำหรับผมตอนนี้
อืม
มันต้องย้อนกลับไปที่ครูช่างอะว่าตัวละครลึกๆแล้วมันยังไง
ใช่
ถูกหวยแล้วมันยังไงเหรอไอคนที่ถูกหวยอะมัน
ก็ตอนที่ได้มาครั้งแรกยอมรับเลยว่าหนูตื่นเต้นมากค่ะหนูไม่เคยแบบว่าไปทำละครเวทีใหญ่ๆรวมกับ นักแสดงมืออาชีพเลยค่ะตอนแรกก็มีความตื่นเต้นมีความกังวลแล้วก็กลัวค่ะ ความรู้สึกแรกของหนูนะคะตอนที่ได้เห็นบทก็หนูก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับที่หนูเคยแสดงมาเลยค่ะมันมีความแบบว่าเป็นมืออาชีพมากๆมันมีความเป็นเหมือนละครเวทีจริงๆค่ะมันก็มีความยากแล้วก็เยอะมากๆ
มันยากตรงไหน
มันยากตรงที่เราจะต้องจำตัวบทเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็การแสดงอารมณ์เพราะว่า เหมือนแต่ละฉากของการแสดงค่ะจะต้องมีหลากหลายอารมณ์ทำให้มันเป็น ความท้าทายอย่างหนึ่งค่ะในการแสดงของหนู
เออมันคงเก่งมากๆคนที่เล่นบทอย่างเงี้ยเพราะ dialogue มันยาวยาวแล้วมันไม่ใช่แค่จำให้ได้ แต่ว่าต้องมี physical action ที่มันสะท้อนความรู้สึกแบบนั้นด้วย แล้วก็มันคงไม่ได้เล่นด้วยจังหวะที่เราอ่านแน่ๆมันก็ต้องมีจังหวะที่มันหยุดมันอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งเรื่องมันต้องยาวออกไปคือผมอ่านตรงนี้รู้สึกว่าเออ
แล้วก็แก้ไปเรื่อยๆซ้อมกันมาแก้กันไปนะฮะตอนนี้เนี่ยยังซ้อมไม่เสร็จนะแก้ไป4 รอบแล้วนะครับผม
ชื่อนางสาวชุติมนต์บัวสวรรค์บารมีชื่อเล่นชื่อซินซินค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรียนเป็นนักศึกษาค่ะอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะคือเขาจะส่ง แบบฟอร์มมาค่ะว่ามีเปิดให้หนูไปติดต่อของทีมละครมรดกใหม่ค่ะว่า ให้หนูลองไป cast เป็นนักแสดงที่รับบทเฟิร์นค่ะหนูก็คิดว่ามันน่าสนใจดีหนูก็เลยติดต่อครูไก่ไปค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
พอหนูได้มาลองจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันยากค่ะ <laughs> ยอมรับเลยว่ามันยากแล้วก็มีความกดดันมีความรู้สึกว่ากังวลแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเครียดมากๆเลยค่ะกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้กลัวว่าเราจะทำออกมาไม่ดีเท่าๆกับ นักแสดงท่านอื่นพี่ๆทุกคนที่เป็นนักแสดงคนอื่นๆนะคะเขาก็ช่วยหนูนะคะในเรื่องแบบว่าการแสดงอารมณ์ของแต่ละฉากเป็นยังไงเราจะจำบทแบบไหนได้บ้างให้แบบจำได้แล้วก็เราจะต้องแสดงท่าทางยังไงอะค่ะพี่ๆเขาช่วยเต็มที่ทุกคนเลยค่ะ ตอนที่หนู ลองต่อบทกับพี่กี้ก็มีความแบบว่ากังวลนิดนึงค่ะเพราะพี่กี้เขาก็จะมีความแบบจริงจังระดับหนึ่งค่ะ
พี่เข้าใจว่าเราตื่นเต้นเรากังวลแล้วเราไม่มีสมาธิแต่เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในสมาธิและอยู่ในความต้องการของตัวละครเมื่อไหร่นะ ทุกประโยคที่มันพูดมันมีความหมายหมดเลยนะ
ค่ะหนูก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวยอมรับหนูกลัวพี่กี้นิดนึงแต่ว่าพอได้ต่อบทจริงๆพี่กี้ช่วยหนูมากๆค่ะจริงๆพี่กี้ใจดีมาก
ที่พี่พูดอยู่เนี่ยตอนพี่เล่นกับพี่ทำไม่ได้หรอกแต่ถ้าอ่านแล้วสอนนี่พี่ทำได้ เพราะ
ต้นมานะฮะจากแนวคิดของมรดกใหม่ก็คือว่าเรามีตัวละครเราต้องหาตัวละครก่อน แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีบุคลิกมีความต้องการมีนิดมีเกียรติมีกินมีกามเนี่ย แตกต่างกันไปนะฮะแล้ว ให้เราหาสถานการณ์ขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้วโยนเข้าไปใส่หน้าตัวละครกลางวงตัวละครเนี่ยแล้วดูว่าตัวละครแต่ละตัวมันจะมีพฤติกรรมมีการแสดงออกมามี react ยังไงนั่นแหละคือเนื้อเรื่องที่เราจะนำมาทำเป็นละครเวทีครับผม
อะไรเนี่ยนัดกันบ่ายโมงที่เดิม ครั้งนี้จะบอกอีแก่ว่าอะไร อย่าโป๊อย่าโป๊
ผมจะเขียนเรื่องสั้นกับเขียนนิยายใช่ไหมมันจะเน้นหนักไปที่การบรรยายเราต้องบรรยายให้ ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพ แต่เป็นละครเวทีเราไม่ต้องใช้การบรรยายพวกนั้นเราต้องใช้ dialogue ใช้ dialogue ที่
แต่พี่ๆก็พยายาม
คม แล้วก็สื่อถึงความรู้สึกของตัวละครตอนนั้น ซึ่งถ้า dialogue มันโอเคเข้าปากปุ๊บเนี่ยผู้กำกับจะมาตีความว่านักแสดงควรจะนำเสนอ dialogue เนี้ยออกมาด้วยอารมณ์แบบไหนพูดแบบเหน็บแนมไหมพูดแบบแฝงอารมณ์โกรธไหมหรือว่าจะให้ดึงอารมณ์ร้องไห้เสียใจไหม
ขอเข้าหน้าที่5นะครับ
ซึ่งผู้กำกับมีส่วนมากที่จะทำให้ละครเวทีเนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบ จากบท มากครับผม
จากร้าน มาแดกข้าวมันไก่ นี่คือจานสุดท้ายของเจยุเอาจานมาข้าวมันไก่มาให้โอเคนะครับ ก็พอดีมีปัญหาที่ทำงานนิดหน่อย
งั้นคุณมาถูกทางแล้วครับคุณมาถูกที่แล้วครับ เชิญระบายเลยครับเผลอๆถ้าถูกใจผมอาจจะได้เงิน10 ล้านเป็นของแถม
ทุกคนมองเธออยู่นะ10 ล้าน คนอย่างฉันนะฉันจะบอกให้10 ล้าน15 ล้านไม่ได้ยากเลยนะ
ต้องลองทางนี้จะออก
มันไม่ได้ยากเลยนะมันมีปัญหาอะไรเล่นแล้วมันกบเกลื่อนเวลาคนที่ต้องกลัวคนจับได้มันจะหา direction อื่น มันจะไม่อยู่กับที่เป็นเป้านิ่งเด็ดขาด
หลังจากที่หนูได้ลอง ซ้อมมา2-3 วันแล้วหนูรู้สึกว่าตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงด้านการแบบพัฒนามากขึ้นจากตอนแรกที่หนูจะมีความจำบทได้ยากขึ้นเหมือนจำอะไรไม่ได้เลยค่ะเหมือนแบบจำแล้วมันก็ลืมแล้วเวลาหนูแสดงมันจะมีความแบบว่านึกตลอดเวลาค่ะว่าบทนี้จะถูกหรือเปล่ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกรงในการแสดงทุกๆฉาก
แต่อยากการสี่แยกแบบนั้น
เกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ ฉันมีปัญหากับที่ทำงาน วันที่3เป็นต้นไปมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีความพัฒนามากขึ้นก็ได้รับคำชมจากครูไก่ค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนจะชอบในตัวบทเฟิร์นหรือเปล่าแต่ว่าหนู ก็มั่นใจว่าทุกคนน่าจะชอบแน่ๆค่ะเพราะว่า หนูสามารถสื่ออารมณ์ให้เข้ากับตัวละครค่ะ
เอาจริงๆคือตอนที่อ่านบทเนี่ยผมก็รู้สึกขนลุกนะคือนักแสดงแต่ละคนเนี่ยมี inner ออกมาได้ดีเลยแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยตอนนั้นเป็นการอ่านบทอย่างเดียวนะฮะ inner เนี่ยแต่ละคนออกมาตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วล่ะนะฮะเริ่มเห็นภาพลักษณ์ของนักแสดงออกมาละซึ่งตอนนั้นผมก็ขนลุกแล้วนะพอได้ซ้อมจริงมี acting มีการแสดงมีการเคลื่อนไหวเนี่ย บางฉากผมน้ำตาซึมเลยนะน้ำตาซึมเพราะว่าผมเขียนเรื่องขึ้นมาจากความระยำของตัวเองไง แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ไปนั่งอยู่จุดๆนั้นเขาแสดงออกมาเหมือนกับว่าเราได้ไปปลดปล่อยความระยำของตัวเองออกมาแล้วสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจอ่ะ มันได้ถูกคนอื่นถ่ายทอดออกมา มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราถอดเสี้ยนที่มันอยู่ในใจเราออกแล้วอ่ะ มันก็ทำให้แบบ ได้เห็นการแสดงนั้นออกมามันก็ รู้สึกโล่งแล้วก็ดีใจที่แบบได้เห็นชิ้นงานของเราซึ่งเดิมทีมันอยู่แค่ในกระดาษตั้งแต่เรื่องสั้นตั้งแต่นิยายมันก็เป็นกระดาษเป็นเล่ม แต่นี่คือมันเป็นเรื่องขึ้นมามีนักแสดงออกมา เล่นให้เราดู มันก็เป็นการเติบโตของตัวหนังสือของผมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับผม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูได้เข้ามาใน การซ้อมการแสดงครั้งนี้นะคะหนูรู้สึกว่ามันมีความทั้งกดดันมีความเครียดมีความกังวลมีความ คิดมากอยู่ค่ะแต่ว่า หนูรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้หนูเติบโตขึ้น ถ้าเราไม่ลงมือในการทำครั้งนั้น เราก็จะไม่มีวันเติบโตเลย เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกดีมากๆ รู้สึกดีใจที่ตัวเองได้มาแสดงและเล่นบทเฟิร์นในครั้งนี้ค่ะ
ถ้า Story Hub ยังผูกพันกันยังร่วมมือกันยังเดินไปด้วยกันผมเชื่อว่าไม่มีที่ไหนที่ไปไม่ถึงยังไงก็ไปด้วยกันได้นะครับผมเพราะว่าแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยจุดเสริมจุดแข็งเนี่ยช่วยเสริมช่วยหนุนกันไปทุกทางอยู่แล้วยกตัวอย่างเลยผมยกตัวอย่างว่าผมอยากได้เพลงในละครเวทีเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งพี่ช่อนหามาให้ผมได้แล้วเพลงละครเวที มันสามารถช่วยกันได้หมดเวลาเราเห็นจุดอ่อนของเรื่องใครมีประสบการณ์เรื่องนั้นประสบการณ์ด้านนี้ก็จะช่วยเสริมเรื่องให้มันดูแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ โรงละครคุณปู่เนี่ยโรงละครที่คลองหกเนี่ยรู้สึกจะจุคนได้ประมาณเกือบ100นะฮะ มีการแสดงทั้งหมด4รอบเอาให้ได้ครึ่งหนึ่งทุกรอบผมก็ประทับใจละดีใจมากๆแล้วล่ะนะฮะ50คนต่อรอบเนี่ยโอ้โหผม happy แล้วผมดีใจละผมจะทำตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยยืนอยู่หน้าโรงละครไหว้ทุกคนเลยที่เข้าโรงละครเวที ครับผม
หลังจากจบโปรเจกต์นี้แล้วคิดว่า ยังจะสู้ต่อไหมกับเกี่ยวกับงานละครเวที
ผมไม่ถอยอยู่แล้วนะกับเรื่องงานเขียนเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นละครเวทีเรื่องสั้นนิยายนะไอ้บทภาพยนตร์บทซีรีส์บทอะไรพวกนี้อะไรที่มันเขียนได้อะผมพยายามจะเอาตัวเข้าไปเขียนหมดเลยเพราะว่าผมอยากเรียนรู้ว่าแต่ละศาสตร์มันแตกต่างหรือมันเหมือนกันยังไงแล้วศาสตร์ที่เราถนัดศาสตร์ที่เรา ทำมาตลอดเนี่ย20 ปีในการเขียนเรื่องสั้นเนี่ยมันสามารถเอาไปปรับใช้กับ ศาสตร์อื่นได้มากน้อยแค่ไหนผมอยากรู้ว่าตัวเองจะไปถึงขั้นไหนครับผม
หลังจากที่หนูได้แสดงจบจากตรงนู้นแล้วหนูก็จะเอามาพัฒนาต่อในทีมละครดามายาของหนูค่ะ ของที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ก็จะเอามาพัฒนาต่อเอามาฝึกฝน แล้วก็เอามาสอนเพื่อนๆค่ะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็เติบโตค่ะ